สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูการสุ่มกุ้งนะครับ เพื่อไปประเมินราคา ครบ3 เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราจะไปชั่งน้ำหนักกัน ก็กำลังเอา กุ้ง ออกจากแหนะครับ มีถกเถียงกันนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักครับ เพื่อหาค่าน้ำหนักโดยเฉลี่ยนะครับคราวที่แล้วได้ประมาณ28ตัวต่อโลนะครับ1 อาทิตย์เราจะทำการ สุ่มทีนะครับ โดยจะประมาณวางคานนะครับ ทุกวางคาน ไปแล้วครับชั่งน้ำหนัก ก็เอาไปนับจำนวนตัวนะครับ หลังจากที่ชั่งแล้ว ปล่อยคืนบ่อ แล้วอีกสักพักก็หาค่าน้ำหนักโดยเฉลี่ยนะครับ ว่า กุ้งจะกี่ตัวโลนะครับ เราจะทำการนับนะครับ ตอนนี้กำลังนับอยู่นะครับ ใช้สมาธิห้ามเสียงดังนะครับ เดี๋ยวหลง
ถึงเท่าไหร่
นับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
97 9 29 37กับ29มันนับเร็วนะ
ก็ตอนนี้นับเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปหาค่าน้ำหนักโดยเฉลี่ยนะครับกำลังหาอยู่นะครับ ก็ทำการล้างอุปกรณ์นะครับ เอาแหที่ทอด สุ่มเมื่อกี้นะครับ ก็เอามาล้างนะครับทำความสะอาด ขณะที่เรารอการหาน้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ก็ให้ดูบรรยากาศ ตอนประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ ภายในบ่อเลี้ยงนะครับ ถ้าน้ำหนัก ได้ราคาดีก็น่าจะ จับหมดเลยนะครับ ถ้าราคายังไม่พอใจก็น่าจะพาเชียนก่อน โอ้ฟองอากาศเริ่มเยอะนะครับ พบว่าครบ3 เดือนพอดีนะครับ วันนี้ จำนวนกุ้งที่ปล่อยไปก็1,040,000ตัวนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ผลออกมาจะเป็นยังไง
ล้างอยู่ค่ะวาล้างอยู่
เดี๋ยวจะให้
ก็นี่ครับผล ปรากฏการสุ่มมานะครับ 26.72 นะครับ ตัวต่อกิโลนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ พาเชียนอาทิตย์ที่แล้วได้ 28 ตัว ต่อกิโลครับ ตอนนี้ได้ 26 ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ทอดกุ้งมาใหม่นะครับ เพราะว่าลืมถ่ายรูป ดูตัวกุ้งนะครับ ต้องแสดงน้ำหนักด้วยตัวกุ้งด้วยนะครับ
รีบไป วายมันโด่งขึ้นเลยลงช่วย
อันนี้ไม่ต้องนับนะครับ เพราะว่าจะดูสีกุ้ง ของตัวดูสีของตัวกุ้งนะครับ ก็ถ่ายรูปสีกุ้งเสร็จก็ เทลงกลับบ่อเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับสำหรับการสุ่มกุ้งเพื่อประเมินราคานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนจับนะครับ ค่อยนำเสนอกันใหม่พบใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมแล้วก็ติดตามมาสวัสดีครับ